สุดอาลัย เอมมี่ เจ็บปวดทรมาน การจากไปของคนในครอบครัวที่รัก ไม่ทันตั้งตัว เอมมี่มรกตโพสต์สุดเศร้า สูญเสียคนในครอบครัวที่รักมาก โดยระบุว่า ถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่มีวันเข้าใจถึงความรู้สึกที่เจ็บปวดและทรมานได้เพียงนี้ กับการจากไปของคนในครอบครัวที่เป็นที่รักของเราทุกคน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่ทันตั้งตัวเลยและด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทำให้เราต้องเป็นเสาหลักของทั้งครอบครัว ข้างในทั้งเสียใจและอ่อนแรง แต่ด้วยเวลาที่บีบคั้นเราต้องแข็งแกร่ง และจัดการหลายอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ผ่านมาแล้ว 5 วัน แต่ก็ยังคงทำใจไม่ได้ หวังว่าเวลาจะช่วยเยียวยาความรู้สึกนี้ ลูกหวังว่าน้ารงจะชอบดอกไม้ที่ลูกจัดให้นะคะ ลูกรักน้ารงมากนะคะ และจะรักน้ารงแบบนี้ตลอดไป และได้โพสต์อีกครั้งว่าน้ารงของลูกทำไมน้ารงถึงไปจากพวกลูกเร็วเหลือเกิน คนดีๆจิตใจดีหัวใจประเสริฐอย่างน้ารงควรจะได้อยู่กับลูกต่อ แต่ในเมื่อน้ารงจะต้องไปขึ้นสวรรค์แล้ว ลูกก็ไม่อยากให้น้าต้องทุกข์ทรมานและเจ็บปวดอีกต่อไปค่ะน้ารงอยู่บนนั้นคุ้มครองและดูแลลูกๆด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงทางนี้ลูกจะดูแลน้ำแหม่มและน้องออมสินแทนน้ารงเองค่ะ และลูกก็จะพยายามเป็นคนดีให้ได้เสี้ยวหนึ่งของน้าก็ยังดี ลูกขอกราบขอบพระคุณน้ารงที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่และทุกๆคนในครอบครัวเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ลูกยังแอบคิดว่าน้ารงจะต้องเป็นซุปเปอร์แมนแน่ๆ เพราะน้ารงอยู่ในช่วงชีวิตและวันสำคัญของพวกเราทุกคน เหมือนน้ารงจะเหาะได้ทั้งเชียงใหม่กรุงเทพลอนดอนน้ารงอยู่ทุกที่จริงๆน้ารงจะสอนและมีวิธีการเลี้ยงและดูแลลูกหลานแต่ละคนไม่เหมือนกันน้ารงจะเป็นลุงคนโปรดของทุกคน เพราะน้ารงใช้ความเข้าใจและเข้าถึงทุกคนแตกต่างกันไป ลูกหลานกี่คนที่น้ารงเลี้ยงและดูแลมาโดยตลอด เราทุกคนจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ เรารักน้ารงมากและจะรักตลอดไปค่ะ ลูกเอมมี่ จากนั้นก็มีคนวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับสาวเอมมี่เป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ